ครับช่วงเช้าศาลท่านก็เมตตาไกล่เกลี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าก็ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จนะครับ ก็เลย เอ่อสืบพยานกันนะครับ วันนี้ก็มีการสืบตัวผู้เสียหายก่อน นะครับ อันนี้สืบเสร็จแล้วนะ แต่ว่าทางฝั่งของจำเลยเนี่ยยังไม่ได้ถามค้าน นะครับ รอฝั่งจำเลยถามค้านก่อน แล้วก็ ฝั่งท่านท่านอัยการ แล้วก็ฝั่งผมซึ่งเป็นทนายโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับ ก็จะถามติงกลับ นะครับ ก็จะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีพยานทั้งหมดสี่ปากนะครับ ที่อัยการท่านเตรียมมาเนาะ ก็จะมีผู้เสียหาย มีพนักงานโรงแรม มีพนักงานสอบสวน นะครับ แล้วใครอีกคนนึงนี่มีอีกคนนึง
คุณหมอ
อ่าแล้วก็คุณหมอ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยอาจจะไม่ได้สืบเพราะว่าเขารับ เขารับข้อเท็จจริงกัน นะครับ
อืม แนวโน้มวันเนี้ยค่ะ คุณทนายน่าจะออกไปในทิศทางไหนอะคะ
ผมขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าแนวโน้มอะนะ แต่ก็มั่นใจใน ในตัวท่านอัยการนะครับ ที่ท่าน เอ่อรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พนักงานสอบสวนเลยนะครับ มั่นใจในตัวพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการนะครับ ว่าท่านรวบรวมพยานหลักฐานได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผม ผมก็มีพยานหลักฐานอื่น อย่างเช่นมีคลิปกล้องวงจรปิดเงี้ยผมก็เอามาเสริมใน เข้าไปนะครับ เพื่อให้พยานหลักฐานหนักแน่นยิ่งขึ้นนะครับ
จริงมันก็นานแล้วนะพี่เจมส์ประมาณปีกว่าแล้วอะ ก็จริงๆมันเลยคำว่าไกล่เกลี่ยกันแล้วอะตอนนี้ก็สู้ด้วยหลักฐานแล้วอะค่ะ ซึ่งหลักฐานทุกอย่างก็อยู่ในชั้นศาลหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วในการไกล่เกลี่ยเราได้ยื่นข้อเสนออะไรเขาได้อะไรมาไหมครับ
ยังไม่ไปถึงตรงนั้นเลย
คือ
ก็
อืม
ตอนไกล่เกลี่ยคือไม่ได้มีอะไรเลย
ก็คือ ใช่ เพราะว่าทางทางจำเลยท่านไม่ประสงค์จะจะไกล่เกลี่ย
ไม่ได้
เพราะว่าท่านก็ในมุมของท่านท่านก็มองว่าเขาไม่ผิดนะครับ ทางฝั่งผมก็ เอาตามที่พยานหลักฐานมีแค่นั้นเอง นะฝั่งเขามีพยานหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ก็ก็ว่ากันไป
ถ้าในมองในมุมทนายอะที่เขายืนยันว่าเขาไม่ผิดเนี่ยเขามัน มีจุดไหนที่แบบ เข้าข่ายที่เขาสามารถบอกได้ว่าเขาไม่ผิดอะคะ ในเมื่อเราก็บอกว่าเรามีหลักฐานเช่นเดียวกัน
เอ่อ ครับ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่เห็นแนวทางต่อสู้ของจำเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ก้าวล่วงจริงๆนะครับ อันนี้เป็น เอ่อเอ่อสิทธิและเสรีภาพของเขาที่เขาที่เขาจะต่อสู้ในเชิงคดีนะครับ คือตัวจำเลยเนี่ยปฏิเสธ ยังไงก็ได้จะเบิกความยังไงก็ได้ นะครับ ตามสิทธิของเขามีนะครับ มีรัฐธรรมนูญรับรับรองอยู่ รองรับอยู่ว่าสิทธิของบุคคลย่อมไม่เบิกความ ให้ตัวเองเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะยังไงก็ได้ แต่ว่า สิ่งที่เขาพูดกับหลักฐานที่เรามี อะไรจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน อันนี้เป็นหน้าที่ของศาลละ
พี่เจมีความกังวลไหมคะถึง
อืม
ไม่กังวลครับ
ค่อนข้างมั่นใจ
ก็ผมผมมั่นใจในตัวของพยานหลักฐานนะครับ นะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะ แล้วก็บางบางอย่างที่เราเห็นว่า เอ๊ะ สามารถเอาไปเสริมในสำนวนได้ ผมก็ยื่นเข้าไปแล้วในวันนี้
แล้วในส่วนที่เราเรียกร้องก็คือยังเป็นเหมือนเดิมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ ก็มีค่าเสียหายก็ว่ากันไปตามหลักฐานนะครับ
ก็คือหลักๆคือ
ตัวเลขเท่าไรนะคะ ค่าเสียหาย
ตัวเลขค่าเสียหายคือมันเป็นตัวเลขอย่าง คือมันเป็นตัวเลขที่ประเมินค่าไม่ได้แหละ
อืม
อันนี้คือ
อืม
คือแต่ละบุคคลเนี่ยมีสภาพจิตใจที่แตกต่างกันนะ ผมบอกก่อนแต่ละเรื่องอ่ะ บางคนเขาบอกว่าเขากระทบกระเทือนทางจิตใจเขาเรียกร้องล้านหนึ่งนะ เอ่อ บางคนบอกว่าเฮ้ยล้านหนึ่งนี่คือแบบมันไม่เหมาะสมอะนะ อันนี้บางคนทั่วไปเขามองเนาะอาจจะมองว่าไม่เหมาะสม แต่คนที่จะวินิจฉัยชี้ขาดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ยังไง อันนี้ศาลท่านจะวินิจฉัยเองนะครับ
อืม
เอาความรู้สึกของแต่ละคนมาวัดกันไม่ได้
แต่อย่างคดีของเราเราเรียก
ว่า เรียกก็คือตัวเลขรวมๆกันประมาณสามแสน
อืม
อ่าแต่ว่าศาลท่านจะให้เท่าไหร่ยังไง
อืม
อันนี้ผมก็อธิบายให้ทางน้องผู้เสียหายเขาเข้าใจแล้ว ก็คือเขาประเมินอยู่แค่นี้ว่าสิ่งที่ทำกับเขาเขาน่าจะได้เท่านี้นะครับ ส่วนศาลท่านจะให้เท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่าน
มีดำเนินคดีเรื่องแพ่งอย่างเดียวเรื่องค่าเสียหายอย่างเดียวเหรอครับ
มีสองส่วนไง มีอาญากับแพ่งไง
อ๋อแต่วันนี้ในส่วนของ
อาญา อาญากับแพ่งรวมกัน
เอารวมกันเลย
ครับผม
มี มีเพิ่มอะไรอีกไหมครับพี่เจมส์ ส่วนของข้อหา
ไม่มีครับมีมีแค่ราค่า อ๋อ ข้อหาเหรอข้อหามีทำร้ายร่างกายกับกักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับผม อืม
อืม
นะครับ คำว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวก็ในความ ในความคิดเห็นของผมเนาะ ในทางกฎหมายก็คือ ไม่ใช่ว่าไปใส่กุญแจมือเขาอะไรเงี้ย เพียงแค่ดึงแขนเขาไม่ให้เขาไปไหนมาไหนเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหน่วงเหนี่ยวแล้ว
อ๋อ
นะครับ ทำให้เขาสิทธิ์ เอ่อ หมดสิทธิและเสรีภาพในตัวเองที่จะไปไหนมาไหนนะครับ
ทางด้านพี่นัทเป็นยังไงบ้างครับสภาพจิตใจ เพราะผ่านมาก็ร่วมปีแล้ว
ก็นานอยู่นะ
จริง ๆ อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้หายไปนะ มันก็ยังอยู่ มันยังแบบนึกถึงมันก็ร้องไห้ตลอด พูดถึงก็ร้องไห้ตลอด พอนึกถึงเหตุการณ์นั้นมันก็ มันก็ยังฝังใจอยู่เนาะ แต่คือตอนนี้โชคดีคือมีทนายดี คือพี่เจมส์เขาจะให้กำลังใจด้วย แล้วก็แนะนำให้เราทำบุญทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ให้มันลืมเรื่องที่มันเครียดมันเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มาเจอเขาอะ
ก็นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นอยู่ดีที่เขาทำเรา
คือเหมือนยังมันมันยังติดอยู่ในใจใช่ไหมมันยังเป็นภาพจำ
ก็
จริงๆ ใครก็ตามก็ไม่ควรโดนทำร้ายร่างกาย
มันจะ
คุยกันได้คนเราอ่ะ มีอะไรคุยกัน
ทุกวันนี้เรามีวิธีรับมือใน ในการหาทางออกยังไงครับ ความรู้สึก
ยังต้องหา ค ก่อนหน้านี้บอกว่าต้องหาหมอทุกเดือน ตอนนี้ยังต้องหาอยู่ไหมคะ?
คือก็กินยาเพื่อให้มันนอนหลับอะค่ะ
อืม
แล้วก็ สวดมนต์ ก็บางทีก็แบบเป็นจิตอาสา พี่ พี่เจมส์เขาเป็นทนายจิตอาสาอยู่แล้ว เขาทำบุญช่วยเหลือเนาะ คือเราเปลี่ยนจากแบบความเศร้าเราอะ ให้มันเป็นการช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การให้
ใช่ค่ะ เราก็มันก็ดีขึ้น
อืม
คือให้แบบให้คนไปแล้วเขาแบบมีความสุขขึ้น เราแบบเหมือนเราก็ดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่หายไป
แล้วเรากังวลในคดีไหมคะ?
พูดตรงๆว่าไม่ได้กังวลนะคะ แต่แค่รู้สึกว่า ก็เชื่อในความยุติธรรมเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือแบบ ไม่ว่าใครก็ตามว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อะค่ะ คุณไม่ได้มายืนในจุดเรา เราก็แบบเชื่อในทนายความ เชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
มีแบบว่ามุมคนออกมาบอกว่าเราเจตนาของการถ่ายคลิปวิดีโอที่อยู่ด้วยกัน สอง คนเนี่ยครับ มองไปในทิศทางที่เหมือนกับ
อืม
แบล็กเมล์หรือเปล่า
เป็นการแบล็กเมลหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เรามีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไง
เราเห็นตรงนี้ไหมคะที่มันมี
กระแส
เอ่อออกมา
กระแสที่มันออก
เห็น เห็นกระแสก็รู้สึกเสียใจนะคะ อย่างที่บอกว่า ไม่ว่าเราคบใครเราก็ถ่ายแบบนี้ตลอดเนาะ เราไม่เคยเอาไปเผยแพร่ที่สาธารณะเลย ถึงถามพี่ๆสื่อมวลชนว่าพี่ๆเคยเห็นรูปเหล่านั้นหรือเปล่า เรายังถามอยู่พี่ๆเคยเห็นไหมคะ
ไม่
พี่ๆเคยเห็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็ไม่มีค่ะ
อืม
ก็คือยืนยันว่าถ่ายเก็บไว้เป็นส่วนตัวไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาแบบแบล็กเมล์หรืออะไรใช่ไหมคะ
ก็ถ่ายรูปแฟนปกติ ถ้าเขาไม่ใช่แฟนเราเราก็ไม่ถ่าย ถ้าเขาเป็นใครไม่รู้ หรือเป็นดาราใครก็ไม่รู้ เราก็ไม่เคยถ่ายค่ะ
อืม
ทำไมเออ
อืม
เราเคยคิดไหมครับว่า ทำไมมุมมองของเขาถึงมองว่าเราจะแบบเก็บภาพของเขาไว้แบล็กเมล
พูดได้ไหมคะ
<chuckles> เอ่อ ในมุมความคิดอะเหรอ
อืม
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบว่าเขาทำไม ม ใคร ใครบอกว่าถ่ายรูปไว้แบล็กเมล์ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าใครพูด แต่ว่าผม ผม เมื่อกี้ผมก็ถามในบัลลังก์นะครับ ในตอนที่น้องเป็นพยานว่า เอ่อ น้อง ทำไมน้องถึงไปถ่ายเขา ถ่ายเพื่ออะไร เขาบอกว่าถ่ายแบบโมเมนต์แฟน ถ่ายครั้งแรกหรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่ ถ่ายมาแบบเนี้ยมานานแล้ว ตั้งสองปีก็ถ่ายมีรูปเต็มไปหมดเลย แล้วที่เขาลบรูปลบอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ลบแค่เฉพาะวันที่เกิดเหตุเท่านั้น ก็ลบย้อนหลังไปเกือบหมดอะ
อืม
ที่คบกันอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ผมก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาลบเพราะ เพราะ เพราะอะไร เพราะลบ ถ้า ถ้าเกิดว่ากลัวว่ารูปมัน มันเป็นรูปลับใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นในวันที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ทำไมถึงย้อนไปลบรูปอัน อันเก่าๆด้วย อันนี้อยากฝากให้คิดนะครับ
เหมือนฝั่งนั้นบอกว่ายังมีการลบรูปไม่หมด อย่างเงี้ยครับ ตอนนี้คือเรายังไงครับ สำหรับรูปที่เขาบอกว่ารูปมันยังไม่หมด
รูปไม่หมดนี่น่าจะเป็นรูปเก่าๆที่แบบเมื่อปีสองปี เขาคบกันมาสอง สองปีแล้วนะ ก่อนเกิดเหตุอะ เพราะฉะนั้นรูปที่ถ่ายไว้มีเยอะแน่นอน
อืม
ถ่ายไว้หมดอะค่ะ ไปสนามบินด้วยกัน ไปดูหนัง ไปวัด
อืม
ก็ถ่ายเขา ทีถ่ายเขาทำแคะจมูก ถ่ายเขาหาวหรืออะไรก็แอบถ่ายมันตลกดีแฟนนะคะ
อืม
เหมือนแบบ เหมือนคนแบบชอบถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นโมเมนต์คลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันจริงๆมีรูปอะไรที่ทำให้เขารู้สึกกลัวได้มากมากที่สุดบ้างอะคะเพราะว่าการที่บอกว่าถ่ายเก็บไว้เพื่อแบล็กเมล์เนี่ยต้องเป็นรูปที่แบบ เป็นรูปส่วนตัวจริงๆ เป็นรูปรูปที่แบบลับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ดีกว่า เจตนาที่เขากลัวเพราะอะไร ถ้าเขาคบเราคนเดียว
อืม
คนเราเป็นแฟนกันคบคนเดียวมันไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลยค่ะ
ตอนนี้เรายังเก็บรูปคู่อะไรไว้อยู่ไหม
อืม
ก็มีค่ะ ถึงจะบอกว่าตอนเป็นแฟนกันคือเวลาเรารักใครเราก็ตั้งใจรักเนอะ ตอนนั้นเขาเป็นแฟนเราเราเราก็รักเขา เราก็ซื่อสัตย์ต่อเขา บางทีไม่ได้เจอกันก็ดูรูป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าตอนนี้ยังมีเก็บรูปถ่ายคู่กันไว้อยู่ไหม ก็มีเก็บค่ะ ก็ไม่ได้ลบ
คือตอน
เหตุผลที่ยังเก็บไว้คืออะไรคะ นอกจากเป็นหลักฐานแล้วมีมีเหตุผลอื่นไหม
ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องหลักฐานเลยค่ะ
อืม
เมื่อกี้ก็วันวันหนึ่งอะผู้ชายคนนี้เราเคยรักเขา
เรายังรักเขาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่แล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ได้รักแล้ว หมายถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
หลังจากเกิดเรื่องก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยใช่ไหมคะ หรือว่ายังมีเขาติดต่อมาพูดคุย
ไม่เคยติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบหรือติดต่อมาห่วงใยหรือแบบคนเป็นแฟนกัน หรือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งไม่มีค่ะ
อืม
คดีนี้จะจบเมื่อไหร่คะพี่คิดว่าจะยืดเยื้ออีกนาน
น่าจะวันมีวันพรุ่งนี้สืบพยานจำเลยอีกหนึ่งวันครับ ก็น่าจะนัดฟังคำพิพากษาแล้วล่ะ นะครับ แต่ผลคำพิพากษาคือผมก็ไม่รู้ว่าจะท่านจะพิพากษาในในรูปแบบไหนเนาะ ครับก็อย่างว่าคือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆแล้วไปต่อยไปตีกันไม่ใช่ คือเกิดจากความสัมพันธ์ของ ของคนเป็นแฟนกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ผมก็ว่าคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะเป็นเรื่องทั่วไปที่ที่ที่คู่รักเขาเขาเป็นกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าณวันนี้คือพอ พอไม่ได้ปรับความเข้าใจกันปุ๊บมันเป็นเรื่องของคดีอาญาไงแล้วเป็นคดียอมความผิดยอมความไม่ได้ไง แล้วพอคุยกันไม่จบก็ต้องมาให้ศาลท่านวินิจฉัยแล้วแหละว่าการกระทำในลักษณะเนี้ย มันผิดกฎหมายไหมหรือมันไม่ผิดหรือเขามีเจตนาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องเป็นแนวทางนำสืบของทางฝ่ายจำเลยเขา ครับ
จริงๆสิ่งที่เราเรียกร้องค่ะตอนเนี้ย เราต้องการให้ทางฝ่าย ผู้ชายรับผิดชอบยังไงบ้างคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องมานานแล้ว ตั้งแต่แรกถ้าสมมติว่าเขา มาแสดงความรับผิดชอบแบบคนที่อ่ะถ้าไม่ได้รักเราความเป็นเพื่อนมนุษย์อ่ะ อีกคนนึงได้รับความทุกข์ทั้งกายทั้งใจ การแบบว่า แสดงความรับผิดชอบอย่างที่แบบเออถามทุกข์สุขอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่มีให้เราเลย
อืม
ตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าหนูปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการความยุติธรรมแล้ว เพราะว่าหลักฐานอะไรทุกอย่างก็อยู่ในชั้นศาลทั้งหมด หนูยังไม่กล้ามีแฟนใหม่เลย หนูยังไม่กล้าเริ่มต้นใหม่กับใครเลยอ่ะ หนูกลัว หนูกลัวเจอแบบนี้อีก
อืม อืม
ไม่รู้ว่าบางทีแบบ พอนึกถึงเรื่องนี้มันก็ร้องไห้ตลอด ใครถามถึงเรื่องนี้ร้อยครั้งก็ร้องร้อยครั้ง
อืม มันยังสะเทือนใจใช่ไหม ยังติดอยู่ในใจ
เราก็ไม่ควรโดนแบบนี้อ่ะ
อืม
คือเรายังยืนยันใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เราแบบเจอมามันค่อนข้างรุนแรงสำหรับเรามากๆถึงแม้ว่าเขาจะปฏิเสธเราก็ตาม
พ่อแม่ยังไม่ตีเราเลยอ่ะ แต่ทำไมเขาเป็นคนที่เรารักอ่ะเราคบกันอ่ะทำไมเขาต้องมาทำร้ายเรา มีอะไรคุยกันสิ ไม่รักหรืออะไรก็คุยกันได้
ตีความก็คือผมกำลังจะบอกว่า ในเรื่องของความเป็นสามีภรรยาแฟนกันนะครับต่อให้มีจดจดทะเบียนสมรสก็ตามเนี่ยนะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายกัน นะครับขนาดคุณมีทะเบียนสมรสเนี่ยนะ เมียคุณไม่ยอมคุณยังไปข่มขืนเขาไม่ได้เลย นะครับอันนี้อยากให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน นะครับมีอะไรคุยกัน ถ้า อะไรที่คุณคิดว่าคุณถูกกระทบกระเทือนสิทธิของคุณใช้สิทธิตามกฎหมายครับ อย่าไปใช้ความรุนแรงเพราะการเพราะพอใช้ความรุนแรงปุ๊บมันอาจจะนำคดีอื่นๆเนี่ยติดตามมาถึงคุณก็ได้นะครับเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเองอะนะครับไอ้กักขังหน่วงเหนี่ยวกักขังหน่วงเหนี่ยวมันโทษ สามปีหกหมื่น
จำคุกสามปีปรับ
สามปีไม่เกินสามปีปรับหกหมื่นโทษอันนึงอ่ะที่ที่ตอนแรกแจ้งความกันไปก็คือ ทำร้ายไม่เป็นเหตุ เอ่อไม่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจแค่แบบฟกช้ำดำเขียวอะไรพวกนี้ โทษปรับไอ้โทษจำคุก หนึ่งเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทเองเป็นคดีลหุโทษ รับสารภาพก็ปรับพันหนึ่งก็กลับบ้านแล้ว สมมุตินะสมมุตินะอันนี้คดีน้อยๆนะแต่คราวนี้พอมันเลยเถิดมามันมันไม่ได้แล้วนี่มันมีเรื่องของ พอมันมีข้อเท็จจริงเรื่องของ เอ่อเอ่อเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือไม่อย่างเงี้ยเข้ามาก็ต้องให้ศาลท่านวินิจฉัยเราเองเราก็ไม่รู้หรอกว่าการกระทำอย่างเงี้ยมันถือเป็นการกักขังหรือเปล่าหน่วงเหนี่ยวหรือเปล่า
ดูจากท่าทีเขาแล้วเหมือนเขาจะรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ไหมครับพี่เจมส์เรื่องของเงินค่าเสียหายค่าชดเชย
ไม่ไม่ คือคือเขาก็คงสู้สู้สุดฤทธิ์เลยอ่ะ เออคือเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักกีฬาเขา
อืม
เขารับไม่ได้ว่าเขามาทำร้ายร่างกายผู้หญิงคือคือผมเข้าใจนะ เอ่ออาจจะยื้อยุดฉุดกระชากกันแล้วมันเกิดรอยแผล ถามว่าตั้งใจไหมมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแล้วมันเกิดมันเป็นไปตามอารมณ์อ่ะนึกออกปะ เป็นไปตามอารมณ์คือ รู้ไหมว่าความลับ อยู่ในมือถือเนี่ย ความลับมากความลับลับน้อยเนี่ยนะวัดจากอะไร รู้เปล่า
ไม่จากอะไร
วัดจากความเร็วที่ผู้ชายดึงโทรศัพท์คืน
อ๋อมาบอกว่าความกลัวเหรอ
ถ้าถ้าไม่มีความลับก็เอาไว้เถอะเอาไว้เลยแต่ถ้ามีความลับมากมันเฮ้ย
อืม
อย่างนี้ <chuckles>